สวัสดีค่ะ คุณครูปฐมวัยและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูดีไซน์อีกแล้ว วันนี้มีสื่อจะมาชวนคุณครูปฐมวัย พาน้องๆทำกันนะคะ เป็นเจ้าหนอนกระดึบกระดึบนะ เต้าหนอนเราน่ารักมากเลยนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกที่เราใช้ก็คือกระดาษสีค่ะ ต่อไป กาวสองหน้า ต่อไปตะเกียบนะคะ ใช้หนึ่งคู่นะคะ ไม้บรรทัด คัตเตอร์ และที่ขาดไม่ได้เลยปืนกาวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยใช้กระดาษสีนะคะ มาวัด ช่องให้เท่าๆกันนะคะ ตามภาพเลย แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดไปตามรอยแนวยาวเลยนะคะ แบบนี้เลย กรีดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทุกช่องที่เราเตรียมไว้เลย ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไป เราก็จะมาพับนะคะ พับด้านข้างสองข้างเลย มันจะมีข้างแถบเล็กกับแถบใหญ่นะคะ เราจะใช้เยื่อกาวเนี่ยกาวสองหน้าอย่างบางนะคะ แปะตรงแถบเล็ก แล้วก็จะพับทั้งสองด้านเข้ามาหากันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้เลย เริ่มเป็นตัวหนอนแล้วนะคะ ต่อไป ทากาวค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไป อันนี้เราจะใช้เป็นแทนมือจับของเรานะคะ สองด้านเลย หัวท้ายนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปขาดไม่ได้เลย หัวเต้าหนอนนะคะ ภาพนี้หาได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ จาก Google ได้เลย อยากได้น่ารักแบบไหนเชิญตามสบายคุณครูเลยนะคะ นี่ไงเสร็จแล้วเต้าหนอนของเราน่ารักไหมคะ กระดึบกระดึบกระดึบน่ารักใช่ไหมล่ะ คุณครูทุกท่านลองไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูดีไซน์ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ